The penguin's going down.
โอ้โห ลูก
สวัสดีทักทายจากรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ ช่วงนี้ช่วยงานแม่สามีที่ Greenhouse ค่ะ เขาขายดอกไม้นะคะ เลยทิ้งบ้านลมไว้ที่ Greenhouse ค่ะ เด็กมาขออนุญาตก็ไม่ได้ตอบตกลงไปนะคะ เพราะเราต้องทำงานเนาะ แต่ว่าพอกลับมาอีกทีก็เจอค่ะ แบบนี้เลย
They put this connect to this to the bounce house and they went to get bubble from grandma.
หลังจากที่ปฏิเสธลูกไปแล้วนะคะ แม่ก็ไม่ได้อะไรเนาะแต่ว่าก็มีลางสังหรณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นนะ แต่อันเนี้ยเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่เขาเอาสไลด์มาต่อกับบ้านลมแล้วก็เล่นฟองสบู่กันนะคะ สาวๆบ้านนี้เนาะกับลูกพี่ลูกน้องค่ะ ก็สี่สาวเล่นกันข้างๆ greenhouse ของปู่แล้วก็ย่าค่ะ
Candles.
The idea of my kids and
Do a trick. I'm gonna do this.
her cousin.
Lily, watch out the way. I got bubbles on my hair.
อุ้ยนิชา be careful.
อือหือดู
นี่ก็เป็น
Everybody be careful! Sarah, be careful!
อือหือ
Yeah, but I might get a Sarah, get out! Go! Sarah, go in.
One more minute, alright? So let's shivering. I see it. อ่ะ อีก1นาที
I mean,
Just one minute. อ่ะ You wanna slide? Last chance.
Guys, is this a slug on there?
But you wanna slide? Go for slide, everybody.
Oh, it's just a leaf. Guys, Lily, you try to
เด็กก็สนุกกันนะ
actually go
แม่ก็ไม่อยากเป็นแม่ใจร้ายเนาะ เห็นเขาสนุกก็ชอบนะคะ แต่ว่ามันก็เกินไปนะลูก <laughs> นะลูกจ๋า ลูกแล้วก็หลานนะคะ
Better chance of hurting your knee and your
จริงๆเราต้องไปช่วยงานใน Greenhouse เนาะโอ้ย last chance, last one minute,
For what?
because so less shivering. I just see that.
Yeah, I noticed Faith's lips were a little too. I thought you were cold.
ก็ความสนุกของเด็กๆที่บ้านนอกนิวยอร์กค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ เผื่อใครอยากได้ปาร์ตี้แบบนี้เนาะ ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆนะคะ เริ่มจากเมื่อ2ปีที่ผ่านมาหรือว่าปีที่แล้วจำไม่ได้เนาะ ก็มีลูกของเพื่อนนะคะ เขาก็ไปเป็นคนต้นคิดเนาะว่าเอา bubble มาใส่ ทีนี้เด็กๆก็สร้างสรรค์แบบนี้ <laughs> เมื่อก่อนก็เล่นกันแค่ bubble ธรรมดา แล้วก็วิ่งเนาะ ตอนนี้เริ่มกำเริบเสิบสานเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ไอเดียของเด็กน้อยเนาะ แต่เขาก็สนุกกันไง
Lily, why did you do that?
Alright, I think it's time, girls. Is it time? It's getting dark.
Everyone push me down here.
Alright.
Ow!
Lily, you can just stand up, sweetheart. Yes. Anisha, get up. ลูกฉัน อือหือ สนุกกันจริง ๆ เลย That's naughty, right? ซนมาก ไม่เคยขออนุญาตเลยค่ะ ไม่เคยขออนุญาตเลยค่ะ
No!
นิชา นิชา you need to wipe your mouth. ดูดูนิชา
Ow!
สนไม่สนลูก เริ่มค่ำแล้วค่ะ ก็ต้องไปอาบน้ำอาบน้ำอุ่นกัน ขอบคุณทุกการรับชมเจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
We're gonna cover you.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ